คนที่ไตฝ่อแล้วเปลี่ยนไตใหม่ยังไงไม่ให้อายุสั้นนะดูคลิปนี้ให้จบฝากกดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะหนึ่งเลยเราต้องรู้ว่าโรคแทรกซ้อนที่มีอยู่เรามีอะไรบ้างเช่นความดันลงไตเราก็จะต้องแก้ปัญหาเรื่องความดันหรือตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยที่มันเกินเกณฑ์ไปเยอะๆให้มันมาอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเราสูงเท่าไหร่เอาไปลบด้วย100เลยนั่นแหละตัวเลขบนตาชั่งที่ควรจะเป็นเราสูง165เราก็ควรจะมีตัวเลขบนตาชั่งเนี่ย65นะข้อที่2ถ้าเรามีเบาหวานแทรกซ้อนด้วยเราต้องแก้เบาหวานให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราปลูกถ่ายไตไปแล้วเบาหวานยังคงเป็นอยู่การผ่าตัดก็จะลำบากการอักเสบของเส้นเลือดก็จะสูงและพอปลูกถ่ายไตมาแล้วเนี่ยเบาหวานก็กลับมาลงไตอีกเป็นเรื่องใหญ่ไตที่เปลี่ยนมาก็ใช้ได้ไม่นานต่อมาก็คือยูริกสูงกินอาหารรสจัดเราชอบอั้นฉี่กินน้ำน้อยเป็นนิ่วที่ไตถุงน้ำเบียดไตต่างๆเนี่ยถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆเราจะต้องรีบบำบัดในการรับประทานอาหารนะครับเรื่องน้ำเข้าน้ำออกก็สำคัญเรื่องการกินอาหารที่ไม่มีออกซาเลตสูงหรือว่าพวกชาชงต่างๆเนี่ยให้เราเกิดนิ่วที่ไตได้ง่ายเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลยอย่ากินอาหารรสจัดคือกินอาหารที่มีรสชาติได้แต่อย่ากินรสจัดกินรสจัดจะส่งผลทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นบีบตัวแรงขึ้นก็คือผลทำให้ความดันสูงก็จะทำให้ไตเกิดการอักเสบอีกฉะนั้นคนที่ปลูกถ่ายไตแล้วเราต้องปรับอาหารโรคแทรกซ้อนทำให้เราเนี่ยก็จะมีอายุยืนยาวเหมือนคนปกติได้นะครับ